สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคส พาโชคคนเดิมนวลพารวยครับ เมื่อนี้ครับ ก็มีงาน ใกล้ปีใหม่ไทยนะครับก็มีการ สงธาตุนะครับสงธาตุ แล้วก็มีการ รดน้ำดำหัวครับคนเฒ่าคนแก่นำครับเมื่อนี้แต่ว่า เบื้องต้นตอนเช้านี่ก็คือทำพิธี รดน้ำครับ ธาตุสงธาตุนะครับเพิ่นเอิ้นสงธาตุนะครับบรรพบุรุษหรือผู้ล่วงลับไปแล้วนำครับ มื่อนี้ก็อาจจะมีที่เด็ดนะครับ แล้วก็มี ซอง 50,000ด้วยนะครับซอง 50,000ปล่อยวันนี้นะครับ สวยซอง 50,000เดี๋ยวรอจากมนทการครับมีซอง 50,000มาให้พี่น้อง FC พร้อมครับมื้อนี้ครับ
มาสัมพุทธัสสะ
ครับพี่น้อง FC ตอนนี้กับพิธีกำลังเริ่มนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามริสุจามริสเลตาเทวาหังวริสามินาทิเมเอทสังชโย มาอาจารย์มาถวายคนหนึ่งมั้ง จับถวายหนึ่งก็ไป เพื่อนยังงอน เจ้าหน้ายังไปปลูก เจ้าหน้ายังไปปลูกได้มั้ย
ทำบุญนักนักมื้อนี้
มีก่อนเจ้าหน้ายังไปปลูก
อันนี้ก็ธรรมดา จะทำบุญนักๆเลย
ไปยาเด้อ
กรวดน้ำกรวดน้ำบัดนี้
น้ำน้ำน้ำยายาน้ำ
ครับพี่น้อง FC ก็เตรียมรับพรนำกันเด้อครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะชมิทันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา จันทปโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคา ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอ มาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลายัญจะโคตขีนาทินาสังกมิสุปฏิติตาติคารตัง นาโสอุปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาพุชาจากาตาอุราราบารัญจภิกขุนามานุปตินัง ปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตาพระพุทธานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสาภสาปธรรมานุภาเวนัสตาโส ภวันตุเตภวตุสาปมังการังราคันตุสาปเทว สาปสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
ครับตอนนี้ก็ทำพิธีสงธาตุนะครับ
วันที่ 14จะสงน้ำพระครู่เด้อ วันที่14มื้ออื่นมื้อ9 โมง 10 โมง สงน้ำเจ้าคณะอำเภอ กับพระในบ้านเฮาเหมือนนี่ล่ะ ใครอยากเป็นลงท่านน้ำก็มา ก็ 9 โมง 10 โมง ใครอยากเป็นเจ้าภาพน้ำปะนะเอามาหอมได้ เดี๋ยวนี่ให้ไปเอาใส่ซาเล้งไปส่งไปกุดก็ได้
แป้งข้ามนาทีพอดีได้แป้ง
ครับท่านผู้ชมหลังจาก พิธีสรงน้ำรดน้ำ ธาตุของ ผู้ล่วงลับไปแล้วก็สิมี การปล่อยซอง50,000เด้อครับของมนทการนะครับเลขซอง 50,000แต่ว่ามื้อนี้เป็น500,000มื้อนี้เป็นซอง500,000ครับ
จะสนหลายเด้อเสือผู้นั้น
นัดปล่อยวันนี้นะครับตอนนี้ก็ได้แล้วท่านซอง500,000มาแล้ว ซอง500,000มา8 โมงเพิ่นนัดปล่อย8 โมงกว่าบ่มีซอง
แต่ว่าท่านได้มีเวลาโทษหาทีมงานอยู่ เดี๋ยวอดใจรอก่อนนะ
ได้แน่นอนครับได้แน่นอนซอง500,000มื้อนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวนี้ FC รอซอง500,000หลาย
ครับรอทองตอนแรกบอกว่า50,000ว่าท่าน
มื้อนี้ล่ะค่ะมันเปิดแล้วทีมงานเปิดแล้วแต่ว่าบ่ท่านเพราะว่าปูให้เปิด 8:05 น.
ตรงกับความฝันปูสถานถ้ำเพิ่นฝันได้805
805
ค่ะแต่ว่า เลขซ่องน่ะยังบ่ทันรู้เดี๋ยวรอเปิด สิแม่นทีมงานเพิ่นเปิดแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้8:39 นาทีแล้วเนาะ
ครับเฮาก็รอแป๊บหนึ่งต้องรอ
แต่ว่าเฮาทำพิธีทาง
ครับครับ เชิญ
ทางญาติเพิ่นพาเฮ็ดก่อน
พี่น้อง FC ก็ รอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวทำพิธีทางศาสนาก่อนนะครับทำตอนนี้พิธีทางศาสนาเสร็จไปแล้วเนี่ยยังอยู่ขั้นตอนรดน้ำครับสรงน้ำพระธาตุของผู้ล่วงลับนะครับ
เป็นวันรวมญาติ ซองปู่สถานธรรมนะคะมาแล้วนะคะ3ตัวมี803นะคะ714นะคะ แล้วก็2ตัวก็จะมี03 08 85แล้วก็19นะคะรอบนี้กับบรูว่า หลายนะคะ FC อาจจะว่าหลายคู่นะคะ2ตัวมี4หางนะคะ3ตัวมี2หางเนาะค่ะเพราะว่าแอากาศ เบื้องตามนะคะเบื้องตามที่ทางทีมงานเพิ่นได้เปิดซองเนาะค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ FC ได้ดูนะคะ เดี๋ยวพอท่านได้จดเด้อค่ะนี่มาใหม่ล่าสุดอ่ะ
ทวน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 
โอ้ล่อ ล่อปะค่ะบู๊
ขอเสียงดังๆทวนให้หน่อย
เงยขึ้นมาเต็มเยอะ
ทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่ะ 3ตัวจะมี2หางเนาะค่ะ
ค่ะ
803 714นะคะ2ตัวมาแล้วมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วซอง 500,000
2 ตัว 2ตัวมี03 08
ค่ะ
85แล้วก็19โอ้ถึกใจน่ารัก 19 19
<laughs> 19โศกไส้มากเถอะเด้อหันมากอีหลี
ว่าอู้แมนแมนตรงใจหลายๆคนเลย ที่หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะ
แมน
มาแล้วจ้าพี่น้องมาแล้วซ่อง 50,000 500,000
มาแล้วมาแล้วนะคะ เดี๋ยว FC ก็สิว่าเอ้ามึงวันนี้คือหลายกับบ่รู้เพราะว่าเพิ่นเขียนใส่ซองมาให้จังซี่เนาะ
ค่ะ
เอามาจากโมง มาถึงกี่โมง
ปู่เพิ่นให้เปิด
ฮะ
8:05
ของผู้ใดนี่
805
805
เป็นนิมิตฝันเพิ่นนำได้ค่ะ805นี่เป็นนิมิตฝันปู่แล้วกับเวลาเปิด
ตรงกับเลขฝันเลยเนาะ
805ผู้สถานถ้ำบ่แม่นบ่
แม่นจ้ะแต่ว่าบัดนี้ซองอันนั้นเว้าเรื่องนิมิตฝันแล้วก็
แมน
โอ้ซ่องที่อยู่ตักแล้วน่ะ
เวลาเปิดซอง แม่นบัดนี้เพิ่นให้เปิด
เพิ่นนัดเปิดมื้อนี้ติ
แม่นจ้ะ
ว้ายได้แล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ได้มาแล้วได้มาแล้วทุกคนโทรมาทั้งทำพิธีทั้งโทรมา
ด่วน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 
อ่ะเตรียมจดเลยนะคะเตรียมจดเลยนะคะ
นัดเปิดวันที่12แม่นบ่
แมนค่ะ
เวลา8:05 น.
5 นาที กับ805เนาะคันเว้าคันฟังดีๆเพอปูเพิ่นสิว่า8:05
จ้า
ห้ามเลย
เป็นหยังเราคือให้เปิด8:05 น.บาทนี่
ห้ามเลยพร้อมแล้วว่า
น่ะ
ให้เอาตรงเป๊ะ805 ตรง
เพิ่นระบุ
เพราะว่า
เป๊ะ
มาเลย
มันจะตรงกับเลขนิมิตฝันด้วยแม่นบ่
แมน แมนจ้ะ
เรา สิ
เพิ่นให้เป็นปริศนา
แมน
เราตั้งเวลาให้ตรงกับฝัน
แมน อันนั้นเป็นความฝันของปู่
ส่วนเลขในซองนี่
เลขในซองพร้อมไปจ้าพร้อมไป เลขในซอง
ได้นาทีเดียว
บ่ท่านพร้อมบ่ เอาพา FC ไปเบิ่งประเภทนี้ทางอัน
เอาสามตัวก่อนสามตัว
มื้อนี้มาสงธาตุเด้อนะครับ
ผู้ใดพร้อมจดแล้วก็
จดก่อนจดก่อน
อีก5 นาที6 นาที
สามตัวนะคะสามตัวก็จะมีนะคะ803นะคะ
เอาหาประกาศท่านบ่ละพี่น้อง
803
FC หาประกาศจดเด้อเพราะว่าแอดมาวัดอยู่วัดเนาะ
ทีมงาน
ทีมงานส่งมาให้ด่วนๆแล้วก็714
803 714อ่ะ
เอามันคือมีสามตัวสองชุด
กับเพิ่นให้มาจักสิว่าจังไรเนาะเฮาก็ต้องเว้าไปตามที่เพิ่นให้มา
ตัดหกหางดิวันนี้
ก็
803กับ714เลขสอง
803ตัวได้เด่นกับเท่านั้นถามหาตัวเด่นตัวบัด
พี่น้องเด้อ
เพิ่นเด่นมาให้บ่
แล้วก็ละสองตัวสองตัวสองตัวเอาสองตัวเนาะสองตัวจะมีสี่หาง
ถามหาตัวเด็ด
03 08 85แล้วก็19เนี่ย
อ๋อ03กับ08มันก็ตัดมาจาก803นั่นล่ะ
ครับเพิ่นตัดมาแล้ว
เพิ่นตัดแล้ว
แต่ว่ามีที่บ่คือก็คือ85กับ19หรือ FC ผู้ใดสิไปตัด74 71 14กับพิจารณาเอาเนาะเพราะว่าเพิ่นเขียนให้จังซี่นะ
มันบ่ได้ตัดครบ
แม่นเพราะว่านี่เนาะค่ะ หลักฐานที่แอดมินเพิ่นส่งให้
ซอง
ที่ทีมงานเพิ่นส่งมาให้
ซอง500,000งวดที่ผ่านมาเขาบ่
ซอง500,000
งวดนั้นมันจะเป็น50,000งวดที่เปิด
50,000มันน้อยแล้วเป็น500,000
เพิ่นมามันมีคนเห็นตั้งซื้อคือว่าซั่น
ว่า
จ้างวดนั้นเพิ่นให้มาน่ะมันเพิ่นให้559บอกคือ995แล้วก็79แล้วมันออก79สองตัวท้ายน่ะลอตผู้ใดจับลอตเตอรี่ถือหมดตรงๆ714โอ้นาลามานี่เราออกมาเขียนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกงาน
803กับอีหยังก่อ พี่น้อง
โอ้เลข19
มาแล้วนะคะ ซอง500,000ที่ทุกคนลอกค่อยมาแล้ววันนี้
เดี๋ยวเพิ่นสิหันมาดอกลูก
เอาหันทั้งกล้องเจ้าของพี่ก่อนเด้อจักสิซี่สิวินมาบ่
เอามาแล้ว ตามคำขอพี่น้องซอง500,000มาแล้ว
เอามือนี้ได้ทำบุญแล้วก็ได้ตัวเลขแนวทางซอง500,000ด้วย
หมานหมานมันหมาน
รับโชคนำเด้อมื้อนี้ทำบุญแล้วอาจสิได้รับโชคก่อน
แท้ออกแท้แต่ว่าจักสิเป็นครูใด
มีคนลอกเลียนแบบหลายแล้ว500,000งวดนี้500,000ทางมีคนเลียนแบบแล้วเดี๋ยว5 ล้าน
ครับพี่น้อง FC ตอนนี้ก็ซอง500,000ก็ได้มาแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อครับที่เขามาให้กำลังใจครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ให้พี่น้องมีความสุขกับวันปีใหม่ไทยนะครับ ให้รวยๆเฮงๆปังๆครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ